ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้แทนหน้าเหมือนเรื่องเล่าชาวบ้านได้ลงพื้นที่มาที่โรงเรียนบ้านคลองกลุ่มอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่เขามีค่ายอาสาค่ะเขามาทำกิจกรรมดีๆที่นี่
ครับเราก็จะเข้าไปข้างในโรงเรียนฮะว่าเขาทำอะไรกันบ้างครับ
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะเขามีกิจกรรมที่สนุกสนานกับเด็กๆนะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูกันค่ะว่ากิจกรรมเขาจะสนุกแค่ไหนนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเป็นตัวแทนนะฮะมาอยู่กับกลุ่มค่ายอาสาพัฒนาชนบทครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะกับหัวหน้ากลุ่มค่ะซึ่งกลุ่มนี้เขามาทำอะไรกันที่นี่บ้างนะคะวันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณอุ๊บนะคะซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะสวัสดีค่ะคุณอุ๊บค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเราจะถามคุณอุ๊บกันนิดนึงนะคะว่ากลุ่มค่ายอาสาพัฒนาชนบท มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อะไรคะที่ไปช่วยเหลือในชนบทแต่ละที่ค่ะ
ค่ะเอ่อโปรเจกต์ของเราเนี่ยเริ่มต้นจากของทางอุ๊บคือทางศิษย์เก่านิเทศศาสตร์จุฬานะคะ
ค่ะ
ก็ตอนแรกเนี่ยเริ่มจากโปรเจกต์พวกน้ำท่วมเราออกไปช่วยเหลือน้ำท่วม
ค่ะ
กันเป็นกลุ่มเรารวบรวมเพื่อนเพื่อนได้เยอะขึ้นเรื่อยๆคราวนี้พอปีต่อมาเราก็เลยคิดว่ากลุ่มที่รวบรวมกันขึ้นมาเนี้ยน่าจะได้ทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อเนื่องเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำกับโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนบ้านเราเยอะมากตามชนบทที่ยังขาดแคลนเราไม่รู้จักเลยแต่ทางโรงเรียนเขาเขาอยากได้คอมพิวเตอร์มากครูเขาก็เลย
ค่ะ ค่ะ
search คำว่าคอมพิวเตอร์กับค่ายอาสาปรากฏ
search ในอินเทอร์เน็ตเหรอคะค่ะ
ใช่ค่ะปรากฏว่าเขามาเจอเรามาเจอเพจ Facebook ของเราก็เลยติดต่อมาพอติดต่อมาเราก็เลย
ค่ะ
เห็นความตั้งใจของครูเราก็เลยพุ่งตัวมา survey
ที่บอกว่ามีคอมพิวเตอร์มาลงที่นี่ให้ห้าเครื่องค่ะในการที่เอามาลงแล้วเนี่ยเรามีการสอนด้วยหรือเปล่าคะ
มีทั้งมีคอมพิวเตอร์แล้วแต่น้องน้องๆยังขาดความรู้ด้านการใช้คอมพิวเตอร์เราก็ได้จัดกลุ่มกลุ่มหนึ่งเพื่อไปสอนน้องๆแต่เรายังไม่พอเพียงเท่านั้นครับเรายังมาพัฒนาโรงเรียนด้วยมาทำให้โรงเรียนดีกว่าเดิมมาปรับ
ค่ะ อืม
ทิวทัศน์ปรับสีทำโรงเห็ดให้ใหม่เพื่อสร้างรายได้ให้แก่น้องๆด้วยครับ
ค่ะสีโรงเรียนสีชมพูกลุ่มของเราเป็นคนทำด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ สีโรงเรียนสีชมพูอันนี้คือทางโรงเรียนได้ทำอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ของเราทำสนามเด็กเล่นทำ
ครับ ใช่
ค่ะ
โรงเพาะเห็ดทำแท้งน้ำรั้วใหม่ทั้งหมดแล้วก็จัดการขยะทั้งหมดที่มีอยู่ด้านหลังเคลียร์ออกหมดแล้วไปขายได้เงินแล้วเรียบร้อย
อ๋อ ค่ะ โอ้โหทำเยอะขนาดนี้ทีนี้พูดถึงคอมพิวเตอร์อยากจะเห็นจังเลยค่ะว่าน้องโจโจ้เนี่ยพากลุ่มที่มาสอนให้น้องๆเขาสอนกันยังไงขอสอนอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยว เราจะตามไปดูกันเลยครับว่าน้องๆจะมีผลงานอะไรให้เราดูกันบ้าง
ตอนที่มาฝึกสอนเด็กที่นี่ เด็กเขามีทักษะในการเรียนรู้คอมพิวเตอร์มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผมก็คือทักษะของน้องๆครับตอนแรกก็คือจะประมาณว่าน้องๆเนี่ยยังใช้อุปกรณ์ต่างๆครับเช่นเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดเนี่ยยังไม่คล่องครับ
ครับคือเลื่อนยังไม่ได้ไม่เป็น
เลื่อนเลื่อนเป็นครับแต่ว่าเหมือนกับว่าทำเนี่ยจะอาศัยเวลานิดนึงครับในการทำงาน
คือสรุปแล้วก็คือพื้นฐานคอมพิวเตอร์นี่ยังไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ครับ มีน้อยครับน้อยน้อยมากครับ
มีน้อยมาก อู้ถ้าเด็กมีน้อยมากนี่คือถือว่าการฝึกสอนนี่ค่อนข้างจะยากมากๆเลยใช่ไหมคะ
ก็เหมือนเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยครับ
ค่ะ หนักใจไหมอ่ะพี่ถามนิดนึง
หนักใจไหมล่ะครับก็
ก็ไม่นะครับ
ไม่นะครับ
ครับแล้วดูอะไรอยู่ตอนนี้คะ
วิธีการปลูกมันสำปะหลังค่ะ
อ้าว ถ้าแม่เลี้ยงไก่หนูจะดูอะไรลูก
ดูวิธีการเลี้ยงไก่ค่ะ
ถ้าแม่เลี้ยงวัว
ดูวิธีการเลี้ยงวัวค่ะ
โอ้โหถูกต้องแสดงว่าเรียนคอมพิวเตอร์นี่มีประโยชน์สุดยอดจริงๆดีไหม
ดีค่ะ
เก่งไหม
เก่งค่ะ
หนูเก่งไหม
เก่ง
ก็ต้องขอบคุณนะคะน้องๆจาก ซี พี อี อาสานะคะแล้วก็พี่ๆจากนิเทศจุฬานะคะที่มามอบโอกาสดีๆนะคะให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองกลุ่มนะคะประสบการณ์ดีๆเหล่านี้นะคะก็อยากจะฝากอยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนว่า ให้ทำต่อไปนะคะเปิดโอกาสให้กับโรงเรียนอื่นๆแล้วนี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆขอบคุณคณะที่มาในวันนี้ทุกคนขอบคุณมากค่ะ
น้องๆโรงเรียน
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง